สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านนะครับ โดยผมช่างแอร์นะครับ วันนี้ผม ช่างแอร์ก็มี เทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำในการ แก้ไขปัญหาที่เราพบเจออยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเรื่องของเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์กันอีกแล้วนะครับ จากที่เห็นกันก่อนหน้านะครับผมเราเช็ค Error Code ของ แอร์ Daikin พบว่าเป็น Error Code U2 เมื่อตรวจสอบความหมายของ Error Code U2 แล้วพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับแรงดันไฟฟ้าตกนะครับ ระบบแรงดันไฟฟ้ามีปัญหา ซึ่ง ก็มี 2 ลักษณะครับ คือถ้ามัน มีอาการไฟตกจากการไฟฟ้านะครับ หรือว่าจากสายส่งกำลังไฟฟ้านะครับ จากภายนอกนะครับ แบบนี้เนี่ยแสดงว่าเกิดการรวนของแผงวงจรนะครับ ให้ทำการปิดเบรกเกอร์นะครับ ไว้อย่างน้อยเนี่ย 5 นาที จากนั้นเนี่ยก็ให้ทำการเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ หากว่ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันก็ควรที่จะหายและแอร์ก็จะใช้งานได้เป็นปกตินะครับ โดยอาการ Error Code U2 นี้เนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ได้มีไฟกระพริบนะครับ ต้องใช้วิธีการเช็ค Error Code แบบกด 3 ปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ผมสามารถกดไปดูวิธีการเช็ค Error Code แบบละเอียดได้ ใช้กรณีที่ไฟไม่กระพริบนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีไฟกระพริบก็ใช้วิธีการเช็ค Error Code อย่างง่าย คือการกดปุ่มเดียวปุ่ม Cancel นะครับ ทีนี้เมื่อได้ Error Code มาแล้วเนี่ย แล้วเราทำการ Reset Breaker แล้วก็ยังไม่หายนะครับ แสดงว่าไฟตกที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากภายนอกแล้วครับ เกิดขึ้นจากที่ตัวเครื่องเองนะครับ นั่นหมายถึงว่ามีอุปกรณ์บางตัวที่แผงวงจรเนี่ยมีการเสื่อมสภาพทำให้ไม่สามารถที่จะรักษาแรงดันให้คงที่ขณะที่คอมเพรสเซอร์มันทำงานได้นะครับ ซึ่ง ให้เราทำการดูตรง wiring diagram หรือว่าแผนผังวงจรนะครับผมที่ มันอยู่ตรงฝาเครื่องของคอยล์ร้อนทุกเครื่องนะครับ จะต้องมีวงจรไว้นะครับ เพื่อให้ช่างวิเคราะห์ในงานซ่อมนะครับ หากเราไล่ดูวงจรเนี่ยพบว่าก่อนจะถึงภาค power transistor นะครับที่จะขับคอมเพรสเซอร์หรือทางเทคนิคเรียกว่าตัว IC IGBT นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวภาค Drive Inverter นะครับ ก่อนที่จะมาเข้าตัวนั้นจะต้องมีการแปลงสัญญาณไฟฟ้านะครับ จากเป็นสัญญาณไฟกระแสตรงนะครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับมันไม่สามารถรักษาแรงดันไว้ได้ ถ้าเรามองจากวงจรอุปกรณ์ตัวที่ต้องสงสัยที่สุดก็คือตัวเก็บประจุครับ เพราะหน้าที่ของตัวเก็บประจุคือการเก็บ แรงดันเก็บประจุไฟฟ้าเอาไว้นะครับ ให้คงที่นะครับ ดังนั้นถ้าตัวเก็บประจุเสื่อมมันก็จะทำให้ไม่สามารถรักษาแรงดันไว้ได้ครับ โดยตัว C ตัวนั้นก็คือตัว C 400 ครับ ตัว C 400 เนี่ยก็จะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ที่จะรักษาแรงดันไว้ได้นะครับ อาจจะมีผลต่อ Error Code อื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอุเอาไว้ก่อน แล้วไว้คลิปถัดไปผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สำหรับ U2 ครับ มีเพียงแค่นี้เอง ถ้าสอบถามกับทางศูนย์บริการเนี่ยเขาก็จะแจ้งว่าปิดเบรกรีเซ็ตเบรกเกอร์หรือการปิดเบรกเกอร์และเปิดใหม่ไม่หาย ก็จะเป็นแผงวงจรคอยล์ร้อนเสียเลยนะครับ แต่วันนี้ช่างแอร์จะพาทุกคนมาซ่อมแผงกันโดยใช้ต้นทุนเพียงแค่ไม่ถึง 100 บาทนะครับสำหรับค่าอุปกรณ์นะครับ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ โดยอุปกรณ์ที่จะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็จะมี1นะครับ อะไรที่เราจะเปลี่ยนกันวันนี้ก็คือตัว capacitor นะครับผม เป็นตัว C 20 ไมโครนะครับ 410 โวลต์นะครับ ที่ดูดตะกั่วนะครับ แล้วก็ตะกั่ว รวมถึงหัวแร้งที่ใช้ในการปะกรีครับ นี่คือแผงวงจรคอยล์ร้อนนะครับ ที่ผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จากที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับว่า Error Code U2 มีโอกาสที่จะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ต้องสงสัยนะครับก็คือตัวเก็บประจุ C400 ครับ เราจะมองหาตัว C400 บนบอร์ดนะครับ ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือตัว C ตัวนั้นจะต้องเป็นตัว C ตัวใหญ่ๆนะครับบนแผง ซึ่งถ้าผมมองแบบนี้ ผมจะเห็นตัว C ตัวใหญ่อยู่2ตัวก็คือตัวกลมๆทรงกระบอกตัวนี้นะครับ แล้วก็ทรงเหลี่ยมๆตัวนี้นะครับ งั้นมาดูครับว่าตัวไหนคือ C 400 ตัวใหญ่นั้นนะครับก็คือ C 405 นะครับ ส่วน C 400 อยู่ตรงนี้นี่เอง C 400 ครับ C 400 มีขนาดนะครับ 20 ไมโครฟารัดครับ แล้วก็บวกลบ 5% ครับ แล้วก็แรงดัน DC 450 โวลต์ครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการตรวจสอบเบื้องต้นครับว่า ค่ามันเพี้ยนจริงอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่าครับ หากใครไม่มีเครื่องมือนะครับ ผมก็แนะนำว่า ให้ลองเปลี่ยนดูก่อนได้เลย เพราะว่าตัว capacitor เนี่ยตัวก็ไม่กี่บาท แต่ถ้าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยผมแนะนำว่าเราต้องมีเครื่องมือที่จะมาทำการตรวจสอบนะครับ นั่นก็คือ มัลติมิเตอร์ของช่างแอร์เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็นรุ่นไหนก็ได้ครับ แต่ไฮไลท์ก็คือย่านที่สามารถวัดตัวเก็บประจุได้นะครับ สายลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ละยี่ห้อก็อาจจะ อยู่ในตำแหน่งที่คนละตำแหน่งกันของช่างแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับย่านไปที่ วัดค่าตัวเก็บประจุครับ ค่าของมันจะเป็นฟารัดนะครับ หน่วยข้างหน้าเป็นหน่วยขนาดนะครับ ก็คือนาโนฟารัดนะครับ ตรงนี้ไม่ได้วัดนะครับ มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 1.1 นาโนฟารัด ทีนี้ ใช้สายมิเตอร์นะครับ จิ้มตรงขั้ว C400 ซึ่งถ้ามองดีๆแล้วก็คือขั้วนี้กับขั้วนี้ครับ ปกติแล้วแผ่นปริ้นเนี่ยมันจะมีการเคลือบมันด้วยนะครับ ดังนั้น แนะนำว่าให้เรา ขูดหรือว่าพยายาม จิ้มไปให้โดนส่วนที่เป็นตัวนำส่วนที่เป็นตะกั่วนะครับ โดยจะต้องขูดให้มั่นใจว่ามันแตะถึงแล้วนะครับ ถ้าวัดไม่ขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามิเตอร์ของผมเนี่ย มันไม่มีประสิทธิภาพในการวัดในวงจรนะครับ เพราะว่าตอนวัดแบบนี้เนี่ย มันจะวัดอุปกรณ์อื่นๆในวงจรด้วยนะครับ เห็นว่าไม่ขึ้น เพราะว่ามิเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นมิเตอร์ที่ค่อนข้างจะราคาถูกครับ แล้วก็ ตัวไฟ นะครับ มันแบตเตอรี่ครับ เป็นแบตเตอรี่แค่เป็นถ่าน แบตเตอรี่5ถ่าน 2A 3A นะครับ2ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ ซึ่งแรงดันมันต่ำนะครับ ดังนั้นถ้าจะพิสูจน์ก็อาจจะต้อง ถอดออกมาวัดนะครับมาดูวิธีการถอดนะครับ โดย ในการถอดเนี่ยเหตุผลที่เราต้องใช้หัวแรง นะครับ เพราะว่าเราจะต้องบัดกรีมันออกมานะครับ ก่อนที่จะบัดกรีเพื่อให้ง่ายนะครับ ให้เติมตะกั่วเข้าไปก่อนครับ เพื่อ จะเป็นการช่วยทำให้มันเอาออกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เติมตะกั่วก่อน จากนั้นก็ดูดตะกั่วออกครับ จากนั้นก็ขยับนิดหน่อยครับ แล้วก็ มันยังมีส่วนนิดๆหน่อยๆที่ยังติดอยู่ เอาออกมาได้แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว C ตัวนี้เนี่ยไม่มีขั้วนะครับผมแต่ถ้าดูจากสัญลักษณ์ตอนแรกเนี่ยมันหันหน้ามาทางนี้นะครับ เราก็ควรจะติดตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆมันไม่มีขั้วนะครับ ผมจะมาลองวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อมันถูกถอดออกมาแล้วนะครับ ว่ามันสามารถที่จะ ค่ามันผิดเพี้ยนไปหรือเปล่านะครับ ค่าที่อ่านได้ก็คือ 5.36 ไมโครฟารัดนะครับนี่เป็นข้อควรระวัง นะครับมิเตอร์บางตัวมันวัด on board ไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องถอดมาวัดนะครับ นี่ถึงได้ มีคำแนะนำกับหลายๆคนนะครับที่เป็นผู้รู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์บอกว่าการจะวัดอุปกรณ์ต่างๆควรจะถอดออกมาก่อนนะครับยกเว้นว่า มิเตอร์ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็จะสามารถวัด on board ได้ครับ มาลองดูอะไหล่ที่ ผมได้ซื้อมาใหม่นะครับเป็นแบบ 20 ไมโครครับ ครับ 20.8 ไมโครฟารัดครับนี่ยัง ดีอยู่ครับ ต้องบอกก่อนว่าอะไหล่ ตัวนี้แหละครับ มันยังหาตัวที่มันพอดี ยากนะครับผมเห็นว่าตรงนี้เนี่ยตัวที่ผมซื้อมาแทนเนี่ย จะหาของเดิมที่ลักษณะเหมือนเดิมเนี่ยยากมากครับเพราะว่าบอร์ดนี้เนี่ย มันเป็นบอร์ดของบริษัทเขานะครับซึ่งมิได้มีวางขายอยู่ทั่วไปครับ ดังนั้นตัวที่ผมมาแทนเนี่ยตำแหน่งขามันไม่เหมือนกันนะครับ นั้นเราอาจจะต้องมีการดัดแปลง สักหน่อยนะครับถึงจะสามารถ ใช้ได้นะครับ จริงๆแล้วตัว PCB ของ Daikin นะครับเขาก็ฉลาดพอที่จะทำเผื่อให้เราแล้วนะครับเห็นว่าพินเดิมของมันเนี่ย เห็นไหมครับ พินนี้กับพินนี้เนี่ย มันใส่ไม่ได้ครับไม่พอดีแต่มันมีพินหนึ่งที่เขาทำไว้ให้แล้วแต่ไม่ได้ใช้เห็นไหมครับ มันก็พอจะใส่ได้นะครับตรงนี้ ผมจะใช้พินนี้เปิดพินนี้ออกมานะครับ ครับ ออกมาได้แล้วทีนี้ ต้องใส่ในตำแหน่งเดิมหันหน้าไปทางเดิมจริงๆ CRT ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ พอจะฝืนใส่ได้ครับแต่ว่าก็มันมีความคับนิดนึงนะครับแต่ยังพอใส่ได้ไหมครับใส่ลงพอดี นะครับก็เสียก็คือว่าตอนนี้มันไปบัง C400 ของเดิมแล้วนะครับที่พิมพ์มาไว้ในบอร์ดโอเคไม่เป็นไรครับเราเป็นคนซ่อมเอง เมื่อใส่ไปได้แล้วต่อไปก็ทำการบัดกรีครับ บัดกรีแต้มเพื่อไม่ให้มันหลุดก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อย เติมให้เต็มอีกทีหนึ่ง ตอนเติมเนี่ยให้ไปเติมอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเราแค่แต้มมาไว้นะครับ เมื่อติดแล้วก็เติมฝั่งที่แต้มด้วย เสร็จแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับจี้นะครับแล้วก็ดันอุปกรณ์มาอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันแนบสนิทกับแผงวงจรนะครับ จี้แล้วก็ รู้สึกว่าถ้าเราดันมามันจะ ขึ้นมาอีกนิดนึงครับเพราะว่ามันจะบีบแน่นขึ้น แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เก็บงานส่วนที่ไม่ใช้ก็ บัดกรีปิดไว้เหมือนตอนที่เราเปิดมาใหม่นะครับช่องเดิมนะครับผมบัดกรีปิดเอาไว้ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็ต้นทุนในการซ่อมนะครับไม่กี่บาทครับ ตัว capacitor ตัวนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ไม่เกิน100 บาทนะครับผมขึ้นอยู่กับประเภทนะครับถูกแพงขึ้นอยู่กับคุณภาพของมันด้วยนะครับ ถ้าราคาถูกๆอาจจะอย่าคาดหวังมากก็จะใช้งานได้นานนะครับก็อาจจะ ใช้งานได้สั้นกว่าที่ ดีหน่อยก็ใช้งานได้นานกว่าครับทางนี้ก็ต้องลองดูนะครับอันนี้ช่างแอร์ยังไม่ได้ทดสอบระยะยาวนะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับ สำหรับปัญหา U2 นะครับไฟตกนะครับบนบอร์ดก็เกิดจากตัวแคปตัวนี้ไม่สามารถคงแรงดันไว้ได้สามารถซ่อมเองได้ครับผมโดยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วราคาอะไหล่ใหม่ถ้าซื้อจากทางศูนย์เนี่ยโดยประมาณนะครับผมช่างแอร์เคยสอบถามมาเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะครับสำหรับรุ่น เล็กๆนะครับ ไม่นับรุ่นใหญ่นะครับ ก็คือรุ่นตั้งไหนขนาดประมาณสัก 9,000 12,000 15,000 18,000 ประมาณนั้นอยู่ประมาณนี้นะครับ สูงกว่านั้นไปก็อาจจะแพงกว่านี้ พูดง่ายๆคือหน้าตาแผงลักษณะประมาณนี้ขนาดประมาณนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ซึ่งราคาซ่อม ไม่รวมค่าอย่างอื่นนะครับเฉพาะค่าอะไหล่อย่างเดียวนะเอาอุปกรณ์เดียวเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน100 บาทนะครับ ก็อาจจะมีบวกค่าบริการเพิ่มเติมนิดหน่อย อาจจะมองแล้วก็คุ้มค่าที่จะซ่อมนะครับผม ครับ ก็มีไอเดียมาแชร์นะครับผมวันนี้ช่างแอร์ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีขั้นตอนการถอดประกอบแผงนะครับผมแต่ว่าเมื่อแผงนี้ บัตรฟรีซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับช่างแอร์เคยใช้มาแล้วนะครับ สิ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆช่างนะครับ รวมถึงคนที่ต้องการซ่อมอีกครั้งนึงคือตัวซิลิโคนที่มันทาอยู่ตรงไดโอด bridge นะครับผมแล้วก็ตัว IGBT หรือ Power Transistor เนี่ยจะต้องทาซิลิโคนนะครับ เน้นย้ำว่าต้องทาซิลิโคนนะครับ อันนี้ช่างแอร์ได้ป้ายเช็ดมันออกเพื่อไม่ให้มันสกปรกตอนที่ทำคลิปนะครับ แต่เมื่อกลับเอาไปใส่ใหม่เนี่ยจะต้องป้ายบางๆนะครับ ผมไอ้ทั่วบริเวณนี้นะครับ เป็นสีขาวๆนะครับซิลิโคนนี่เป็นซิลิโคนระบายความร้อนนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้คงต้องจบกันเพียงแค่นี้นะครับ การแก้ปัญหาอาการ U2 นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างแอร์ด้วยนะครับ วันนี้ช่างแอร์หรือช่างสามัญประจำบ้านต้องลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร 095 506 0281